สวัสดีครับ พบกันกับวิชาพลศึกษาม.2 นะครับสำหรับวันนี้วันที่ 26เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ลิงก์ก่อนนะฮะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเข้าห้องเรียน แล้วก็รอ นักเรียนเข้าห้องเรียนสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังรอนักเรียนอยู่นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็รายงานตัวเช็คชื่อ วิมลพันธ์โอเคครับ วัน2 ม.2 จะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ครับ เพราะว่า บางทีครูก็ติดภารกิจบ้างประชุมบ้างนะครับ ก็เข้ามารายงานตัวเช็คชื่อครับให้เห็นหน้าเห็นตา ตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว1คน ธนกิจแดงมณี ก็รอเพื่อนๆสักครู่นะครับรอเพื่อนๆสักครู่ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว2คนนะครับไม่รู้ว่า ไปไหนกันหมด สำหรับวันนี้ กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าที่ควรนะเพราะว่ากล้องแตกครับร่วง มันร่วง หน้าที่กล้องมันแตกเลย ใครที่เข้ามาใหม่ก็ราย คน แล้ว ครับเอาไงคืออะไร ม.2 นี่จะเป็นห้องที่เป็นชั้นที่เข้าเรียนน้อยน้อยกว่าชั้นอื่นๆนะครับ ที่ม.3 จำนวนนักเรียนน้อยกว่าเวลาก็ บางทีก็20กว่าคนนะครับเยอะเยอะกว่า โอเคครับรายงานตัวเช็คชื่อ ธีรเทพคำใส มาหนูเข้าเรียนอยู่ เรียนเด้อครูอย่าว่าหนูนะคะ เข้าเรียนก็ดีอยู่แล้วครับเข้าเรียนก็ดีอยู่แล้วเรามีความรับผิดชอบเรามีความตั้งใจใส่ใจกับการเรียน ไม่ว่าครับไม่ว่า ก็มีตำหนิ เตือนคนที่ไม่เข้าเรียนนะครับมีให้เห็นหลายคนนะครับที่ เห็นหน้าเห็นตาใน โลกออนไลน์ในโซเชียลนะครับแต่เวลาเรียนออนไลน์นี่ไม่เคยเห็นเลยนะครับมีให้เห็นนะครับมีให้เห็น คาดว่า สัปดาห์หน้าศุกร์หน้าเราก็จะ มาเรียน เจอกันที่โรงเรียนเพราะว่า วันที่1 ธันวาเราจะเปิดเรียนออนไซต์คือนักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนแล้วนะครับตอนนี้ นักเรียนก็มีงานที่ได้รับมอบหมายก็คือนักเรียนเขียนไทม์ไลน์ของตัวเองนะครับ14 วันก่อนเปิดเรียนนักเรียนไปไหนมาบ้าง ที่นักเรียนมารับเอกสารกับครูสอนติดครู ตอนนี้นักเรียนก็ต้องบันทึกของตัวเองด้วยนะครับ มีอยู่4คนครับตอนนี้ใครหายไปธนกิจ วิมลพันธ์ศิริรัตน์อาทิตยพรธีรเทพ5คนเข้ามาเช็คชื่อแต่ตอนนี้เหลืออยู่4คน ไม่เป็นไรนะครับเอาที่คนอื่นเขาก็ไม่ได้เข้าเรียนเราเข้าเรียนเราก็ มันก็ส่งผลดีกับตัวเรานะครับ ก็จะเป็นคะแนนที่จะได้เราก็ต้องได้มากกว่าคนที่ไม่เข้าเรียนอยู่แล้ว เอา6คนแล้วนะครับที่เข้าห้องเรียนมาใครที่เข้ามาใหม่ก็เช็คชื่อ รายงานตัวได้เลยครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่ครับรออีกสัก2 นาทีบ่ายโมง 10 นาทีครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มอบหมายงานให้ทำเป็นงานส่งที่เพื่อเอาจะได้มีคะแนนนะครับ เพราะว่า มันก็ต้องแบบนี้แหละฮะ ไม่งั้นนักเรียนก็ไม่มีคะแนน แต่ตอนนี้นักเรียนเข้าเรียนน้อยมากครับเข้ามาเรียนเข้ามาเช็คชื่อเข้ามารายงานตัวน้อยมากครับสำหรับม.2 ม.1 ก็ยังเยอะมีให้เห็นเยอะกว่านี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับคนที่ไม่มาคือคนที่ไม่อยู่ตรงนี้คนที่อยู่ตรงนี้ คือคนที่มา คนที่มาก็ชื่นชมนะครับ ชื่นชม เดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกสัก ครู่ก็จะมอบหมายงานไม่เยอะครับ แล้วก็ทำส่ง พยายามให้ทำส่งเสร็จภายในวันนี้นะครับ สั่งวันนี้มอบหมายวันนี้ก็นักเรียนทำเคลียร์เป็นงานๆไปเลยนะครับ แล้วก็ส่งให้เรียบร้อย ใครที่มาแล้วก็เตรียมสมุดนะครับ เตรียมสมุด เตรียมปากกาจด หัวข้อนะครับ เตรียมสมุด เตรียมปากกา จดหัวข้อ จดโจทย์ที่จะถามคำถามและให้ตอบ คำถามวันนี้อาจจะไม่มีในหนังสือนะครับ นักเรียนใช้วิธีการคิดวิเคราะห์แล้วก็ตอบด้วยตนเอง ก็ได้เวลาอย่างที่บอกนะครับเอา5คนก็5คนนะครับ มี5คนก็5คนนะครับ ไม่เป็นไร เอาสัก2ข้อครับ วันนี้จะถามคำถามเป็นตอบคำถาม2ข้อนะครับ แล้วนักเรียนก็ไปหาคำตอบเอาเอง นะครับ ข้อที่1นะครับ นักเรียนเตรียม สมุดเตรียมปากกาแล้วนะครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณหน่อยครับ ถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณให้ครูรู้หน่อยครับว่าพร้อมแล้ว โอเคก็ได้ครับ โอเคมาครับ โอเค พร้อมค่ะโอเคครับ ธนทัศน์พร้อมโอเค2คนพร้อมแล้วครับ ที่เหลือว่าไงครับ อีก3คน สิริรัตน์ อาทิตยาธีรเทพธีรเทพโอเคครับพร้อม สิริรัตน์ทิตยาพรโอเคครับ พร้อมแล้วนะครับ ข้อที่1นะครับ ข้อที่1ถ้านักเรียนมีสุขภาพ ที่ไม่แข็งแรง ถ้านักเรียน มีสุขภาพที่ไม่แข็งแรง นักเรียนคิดว่า กีฬา มีส่วนช่วย ในการ ทำให้สุขภาพดีขึ้นได้อย่างไร ทวนนะครับ ถ้านักเรียนมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรง นักเรียนคิดว่ากีฬามีส่วนช่วย ในการทำให้สุขภาพดีขึ้นได้อย่างไร ข้อที่1นะครับ ข้อที่2ครับข้อที่2ข้อที่2โอเคนะครับพร้อมนะครับ ข้อที่1ใครไม่ทันมีไหมครับใครทันโอเคเลยครับข้อที่1ใครทันโอเคมาหน่อยครับ จะได้พร้อมๆกันครับจะได้ไม่ต้องมาเปิดดูย้อนหลัง โอเค วิมลพันธ์ คนอื่นๆว่าไง ทันครับโอเคนะครับข้อที่2มี2ข้อนะครับมี2ข้อข้อที่2นักเรียนคิดว่าการเล่นกีฬา นักเรียนคิดว่าการเล่นกีฬา เป็นทีม มีประโยชน์ หรือให้ความแตกต่าง นักเรียนคิดว่าการเล่นกีฬาเป็นทีม มีประโยชน์ หรือให้ความแตกต่าง อย่างไร กับกีฬาที่เล่นคนเดียว ทวนนะครับ นักเรียนคิดว่าการเล่นกีฬาเป็นทีม มีประโยชน์ หรือให้ความแตกต่างอย่างไร กับกีฬาที่เล่นคนเดียว ให้นักเรียนลองคิด แล้วก็วิเคราะห์ตอบออกมานะครับการเล่นกีฬาเป็นทีมมันมีความแตกต่างหรือมีข้อดีกว่าการเล่นกีฬาประเภทเดี่ยวอย่างไร ทันไหมครับ วันนี้ก็2ข้อครับ2ข้อเข้ามาพบพวกเราแล้วก็ให้พวกเราได้ทำงานส่ง เป็นไปได้อยากให้นักเรียนส่งภายในวันนี้นะครับ ส่งภายในวันนี้หลังจากที่เนี่ยตรงเนี้ยจบนักเรียนก็ทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูได้เลย ถ้าส่งวันนี้ก็จะมีคะแนนพิเศษให้คะแนนพิเศษ มีใครไม่ทันไหมครับมีไม่ทันไหมครับ มีใครไม่ทันไหมครับ มีวิมลพันธ์บอกว่าทันค่ะ คนอื่นว่าไง ทันนะครับ ไม่มีใครถามเพิ่มเติม ส่งภายในวันนี้นะครับ สำหรับคนที่เข้าเรียนวันนี้ ใครสามารถบอกต่อเพื่อนๆได้ก็ บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ ถือว่าเอาบุญกับเพื่อนๆนะครับ ช่วยเหลือกันมันก็ได้บุญนะครับ ได้บุญเราอาจจะไม่ได้อะไรนะครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับก็รายงานตัวเช็คชื่อออกเหมือนเดิมนะครับ รายงานตัวเช็คชื่อออกได้เลย ธีรเทพว่าไงครับดอขอคืออะไรครับ วิมลพันธ์โอเคครับ รายงานตัวเช็คชื่อออกเรียบร้อยครับ วิมลพันธ์ ธนกิจโอเคครับ เรียบร้อย ทิตยพรเรียบร้อยครับ โอเค ธีรเทพเรียบร้อยครับ เช็คชื่อแล้วออกได้เลยนะครับ เช็คชื่อแล้วออกจากห้องเรียนได้เลย ใครยังไม่เช็คชื่อออกอีกครับศิริรัตน์ว่าไงครับ เอาไว้เจอกันสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ